ไหนไหน
ว่า เฮ้ย เฮ้ย
อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังมันมีตัวเดียว
ลาบูบูลาลาซื้อมาให้เหรอ เฮ้ยแต่มันแก่แล้วนี่
อ่า เอ้าเดี๋ยวนี้มันก็มีแต่แบบนี้ใครเขาใครขายแบบจุ่มกันเราหายาก
สีอะไรสีอะไร
เช็คเอาเองเช็คเอาเอง
อุ้ย สีชมพู ลาลาบูบูขอบคุณนะ ให้จริงใช่ไหมเนี่ย
อ่ะมันแกะแล้วนะเพราะว่าซื้อแบบแบบที่เขาแกะแล้วมา ไม่ใช่
ลาลาบูบู
มาแกล้งคิวกันเลยบอลแต่จะจะเรียกมาเนี่ยเพื่อมา
แล้วทำไมไม่แกล้งน้องก่อนมาแกล้งหนูก่อนทำไม
มา ไม่ใช่จะให้มาถือกล้องให้หน่อย
อ๋อ
เข้ามาพอดีก็เลยลองเล่นดู โอเค นี่ไงเดี๋ยวเราจะเอาแบบแปะแปะแปะไอแปะเทปใส่ผู้ถูกกระทำกลายเป็นผู้ร่วมแผนการครับ
ไม่ก็อยากให้เอ่มเอ่
แทนแทนที่จะห้ามนะไม่ห้ามเหรอ
ม ไม่คือเราอ่ะได้รับประสบการณ์อะไรที่ดีเราก็อยากแบ่งปัน
ดีแล้วใช่ไหม
ดีเลย
โอเคครับแปะให้เนียนแปะให้เนียนนะครับ
เนียน
ไหนดิ
เนียนเนียนเนียนอะดู
เฮ้ยเนียนมากเลยอ่ะ
เหมือนไม่รู้เลยว่าแก่แล้ว อือหือ
ลาบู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 
เฮ้ย
ของจริงเหรอ
ลาบู
เฮ้ย
ลาบูลาบู
เฮ้ย เลบอนล่วงเลย
อ้าวถ่ายคลิปสิครับเพราะว่าเรามีแบบ
เฮ้ย เลบอน
ของเซอร์ไพรส์ให้ลูก
เออ
อ่าแต่ว่ามีแค่ตัวเดียวไง
ก็เดี๋ยวแบ่งกับเลบอนไงมา แต่ว่าต้องหลับตานะเดี๋ยวเห็นการ์ดเฮ้ย
นี่นะฮะ
เฮ้ย เฮ้ยสีชมพู การ์ดเขาเป็นแข็งๆด้วยอะนี่ครับ
โอ้โหเสียง
สีชมพูถึงสีชมพู
เขาอาจจะใส่การ์ดหลอกก็ได้ก็ต้องแกะดูที
ไม่น่าหลอกนะ
เอ้า สีเหลือง
อ้าว มันบู้ยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บูบี้
นี่อะไรเนี่ย
ลาบูลาบูลาบูลาลาบูบู
นี่อะไรเนี่ย
ลาบูบูบู
มันแปลกๆแล้ว
มันหาซื้อไม่ได้หรอก
โอ้ โหบูบี้จริงๆด้วย
ไม่อะไรครับอย่างน้อยก็ได้การแล้วกันเออ
ไม่ต้องไปคืนเขายืมเขามาอีกทีนึง
โอเค
เฮ้ยโทโก้อยากได้แท้
อ่าแล้วก็
โทโก้
โลโก้อยากได้
โอเคนะ แค่นี้ก็ได้ลุ้นแล้วเนาะ
อ่าโอเคครับเอาไปเลยบอลเอาไปเลยคิด